สวัสดีครับ พบกับผมสองภูผาพาลุยสวนนะครับผม เอ่อมีท่านผู้ชมถามมานะครับผม ว่าอยากเบิ่งระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำของผมจะเป็นสองคูณสองนะครับผม เจาะหูกอกเป็นสองคูณสองนะครับผม ระยะห่างจาก อ่าแต่ละต้นนะครับผม เราก็จะเอามาเลี้ยง ใส่ ใส่ก๊อกนะครับ เป็นก๊อกสายน้ำหยดนะครับผม นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับผม แต่ละคู่แต่ละรองนะครับ จะเฮ็ดเป็น ให้ได้ระยะสองคูณสองนะครับผมแต่แต่ละคู่ก็จะมีอยู่สาม สามแถวนะครับผม สามแถวยาวนะครับ เข้ากับกาเอานะครับ ว่าจะเอาจากต้นนะครับ หรือว่าจะเฮ็ดแบบ หนึ่งคูณหนึ่งก็ได้นะครับผม ระยะหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ จากก๊อกนี้มาหาก๊อกนี้นะครับ ประมาณหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้นะครับผม ให้ปลูกเป็นแถวคู่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ ท่านผู้ชมจะ สะดวกแบบใดนะครับผม ถ้าเป็นสองคูณสองก็จะเอา หญ้ายากแน่นะครับ ครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็น สองคูณสองนะครับผม ที่ทำการปลูกแล้วนะครับผม
เตาที่การบริการ
ระยะสองคูณสองนะครับ
มาบริการพี่น้องกัน
นะครับ
จะได้ครบ
ก็คือห่างจากต้นหนึ่งไปหาอีกต้นหนึ่งนะครับเป็นสองคูณสองนะครับผม
เอาด้าน
ระยะความกว้างความยาวนะครับผม ความกว้างความยาวใดนะครับ สองคูณสองนะครับผม หรือว่าจะเป็น หนึ่งคูณหนึ่งก็ได้นะครับผม เฮ็ดเป็นต้นแฝดก็ได้นะครับ ระยะหนึ่งคูณหนึ่ง เพื่อเจ้าหญ้า อยู่วางกลางได้นะครับผม
การในพี่น้องกันนะครับ
หลังจากที่เราปลูกแล้วนะครับหญ้ามันจะขึ้นแซม
ขายกันในราคาบ่แพงนะครับก็จะได้เอา
ขึ้นเต็มนะครับ หญ้าวัชพืชนี่ได้นะครับผม
เตาปิ้งเตาถ่านหรือว่าจะเป็น
กล้วยหอมนะครับ
ครับนำชีวิตกัน
กล้วยหอมก็จะบ่คือกล้วยน้ำว้านะครับผม
รถเขาบอจอด
การเอาหญ้า บ่คือกันนะครับ
ผู้จะด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาก็ดี
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชม สงสัย
เป็นด้านเตาดินเตาดำนะครับเป็นเตา
สงสัยประการใดก็
ประหยัดถ่าน
คอมเมนต์เข้ามาได้พูดคุยกันได้นะครับผม
จะบริการ
หรือว่าจะแนะนำทางช่องภูผาพาลุยสวนก็ได้นะครับ
เอามา
ยินดีรับฟัง ทุกข้อเสนอแนะนะครับผม
การจะได้ครบว่า
สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวเข้ามาสวัสดีครับผม ขอบคุณหลายๆครับ